สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดแผ่น กันร้อนด้านบนของตัว BYD Sealion 6 DM-i นะครับ นี่ครับซื้อมาสั่งมาแล้วนะครับจากเน็ตครับ ไว้ปิดกระจกตรงซันรูฟนะครับ ก็จะมี2แผ่นครับ แล้วก็มีถุงเก็บนะครับ สั่งมา2แผ่น เดี๋ยวเราจะไปติดด้านใน ตัวกระจกซันรูฟนะ ตัวนี้เปิดแล้วก็จะ เปิดออก2ท่อนคนโผล่หัวได้นะเป็นรถรุ่นนี้ ประมาณนี้นะ ล็อกรถครับ ด้านในรถจะเมื่อไหร่ครับ ตัวนี้ก็ติดเป็น ซันรูฟเอาไว้นะครับ เราต้องติดที่กระจกครับ เดี๋ยวเราจะเปิดซันรูฟนะ หมดแสงอาทิตย์ ก็จะมืดนิดหนึ่งนะ จอดในร่มก็จะมีกระจก2บานครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ซันรูฟก็แบ่งเป็น2ชิ้นนะ ชิ้นแล้วเปิดแยกได้ แต่เราจะต้องปิดบนนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดนะครับ ปิด ก็แปะไปเลยนะ มันน่าจะติดกระจกนะ รูดไปเลยนะครับ ปิดจากด้านในนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ สองท่อนเราก็ติดจากด้านในไปนะครับ ขออนุญาตติดไปด้านหลังก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ ก็มืดติดจอดรถในที่มืดมันก็ติดมืด แล้วก็ยัดไปเลยนะครับ ยัด ให้เข้าแล้วก็รีดนะ รีดนะ มันก็จะลงล็อกพอดีนะรีดติดนะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไร เลยนะเสริมก็เอาไปแปะกับกระจกเลยนะ ก็เป็นพลาสติกประมาณนี้ แปะกระจกได้เลย มันรีดติดเลยนะครับ ก็เรียบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว บังแดดอีกชุดหนึ่งครับของรถเอง อันนี้ปิดที่กระจก ก็น่าจะทำให้รถเย็นขึ้นครับ ต่อไปเราจะติด บานหน้าครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ผู้หญิงก็ปิดได้นะครับ ใครๆไม่ต้องจะเป็นต้องว่าต้องติดฟิล์มเป็นแค่ปิดเฉยๆครับแปะไว้ที่กระจกมันก็ติดเนี่ย ตัวนี้ก็อยู่แล้วครับ ฝั่งนี้ ก็รีดไว้แค่นี้จบเลย เข้าร่องกระจกนะครับอยู่นะ แค่นี้ก็อยู่นะครับ ก็มีขอบมุม ประมาณนี้ถ้าติดติดไม่ดีแล้วก็ แกะมาติดใหม่ก็ได้ครับเพราะอันนี้ก็รีดก็ติด ประมาณนี้ เดี๋ยวจะติดบานหน้าด้วยครับ บานหน้าเราก็ติดเรียบร้อยแล้วนะมืดเลยนะมืดสนิทเลยนะปิด แล้วก็ รีดเก็บรอย รีดให้มันติดกระจกนะ อันนี้ก็อยู่นะครับ หรือบางคนก็ล็อกด้วยกาวที่แถมมาก็ได้ครับเป็นกาวสองหน้า แค่นี้มันก็เข้าแล้วครับ ข้างบน เรียบร้อย ก็ไม่พอใจหรือว่าติดแล้วไม่ดีแล้วไม่ถูกใจก็ดึงออกได้เลยฮะ ดึงออกได้เลยฮะ ปิด นี่ สมมุติว่าเรา ถูกใจแล้ว โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ลอง ปิดม่านนะ ปิดม่านก็มันห่างกันเยอะอยู่นะครับ ปิดได้โอ้โห ตัวนี้มันบังแดด โอเคโอ้โหอันนี้ก็อยู่แล้วไม่มีร่วงครับ ประมาณนี้ครับ ปิดตัวบังแดดด้านบนนะครับ หน้ารถ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ปิดม่านบังแดดแล้วตอนนี้ ติด เรียกว่าอะไรตัวบังแดดติดกับกระจกครับแล้วก็ ซันรูฟตัวบังแดดของซันรูฟก็อีกชั้นหนึ่งนะ ตอนนี้ก็มีเป็น3ชั้นนะกระจกฟิล์ม80แล้วก็ ตัว ที่เราเอามาติดเพิ่มแค่2ชิ้นนะครับ กันแดดอีกชุดหนึ่งแล้วก็มีตัว ม่านบังแดดอีกชุดหนึ่งครับเป็น3ชั้นครับ ก็ น่าจะเย็นสบายในหลังคาด้านบน กระจกนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ มาติดบังแดด เดี๋ยวใช้งานเนี้ยเดี๋ยว จะอัปเดตอีกทีหนึ่งครับนี่เราก็จะ ปิดรถ กดแช่ กดแช่ กดสตาร์ทแช่รถดับ ล็อก ใช้รีโมท ประมาณนี้นะปิดม่านบังแดดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันไหนออกแดดแรงๆจะมารีวิวให้รับทราบอีกทีหนึ่งครับว่า ติดไปแล้วเป็นยังไงครับอ๋อครับราคา ไม่แพงครับ2ชิ้นนี้600กว่าบาทนะครับสั่งออนไลน์มานะครับ คลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วกันสวัสดีครับ